สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อใหญ่หัวล้านเราได้อีหยังนี่ป้าที่โต ได้หัวอูฐบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อเอามาทำความสะอาดหัวอูฐกันนะครับผมโอ้ยไปได้ออกมาจะใส่อีกเนาะบาดนี้เนาะบาดนี้เราก็ทำการจุดไฟพี่น้องเอาจุดไฟเข้าไปเพื่อเผาขนกวนเด้อแล้วนี่แล้วทีนี้ก็จะทำอะไรตัวนี้โอ้เอาไปใส่อีกเอาใส่โอ้ต้องใส่ลอกนะครับเพราะว่าบ่ใส่ลอกบ่ได้เด้อดึงผู้เดียวบ่ได้ยามสินะครับยามเฮ็ดนี่บ่ค่อยมีหมู่ดอกแต่ว่ายามกินนี่คนหลายหลายนะครับผมเออมื้อนี้เราจะกินผู้เดียวคักๆแล้วมื้อนี้อ้าวมาที่นี่เราก็ดึงรอกขึ้นไปแล้วครับดึงรอกขึ้นไปแล้วทีนี้ก็เผาครับผมเผาอูฐนะครับผมเผาหัวอูฐนะครับทั้งหัวทั้งตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเครื่องนึงเขาเอาไปกินแล้วเหลือแต่ข้างนี้ไว้ให้นะครับเอาเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยิ่งแขวแจกแสกไปบาดนี้เอาเราก็เอาขึ้นมากินผู้เดียวทั้งบ้านนะครับผมหามขึ้นมาแล้วกินผู้เดียวทั้งบ้านบ่ให้หัวมันกินน้ำดอกเออย่ำย่ำเห็ดบ่มีหมูกินย่ำเห็ดบ่มีหมูเห็ดนะครับผมเออย่ำกินยังสิมากินยังสินะเอาแล้วที่นี่ก็เอาหัวอูฐของเรานะครับผมเอาลงไปต้มนะครับผมเราลงไปต้มทำความสะอาดย่างดีขาวจากปากใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผมอ่าแล้วก็ปิดฝาด้วยงอกนะครับผมโอ้คือจีมันขี่หัวไปน้ำแต่นอไปนี่เนาะเอาบัดที่นี่ก็ เอาบัดนี้กันเอาขี้ตมมาทานะครับผมเมื่อสูตรใดอีกเนาะบัดนี้อบสูตรใดอีกเนาะบัดนี้เอาขี้ตมนะครับผมใช้ขี้ตมมาทานะครับผมโอ้เอาไปเฮ็ดหยังอีกเนาะบัดนี้เอาเอาขี้ตมโอบไปก่อนพี่น้องเออหรือว่าสิเสียงงูว่าเอาบัดที่นี่ก็เอาไปเผาไฟอีกทีนึงนะครับโอ้เผาธรรมดาก็ได้เนาะจะมาทำให้ต้องอบขี้ตมด้วยปะเออมันสินัวก็เก่าบึงมันจะนัวนุ่มลึกกว่าเดิมหรือหรือยังไงเออโอ้คนละงงอ่ะ บัดที่นี่เราก็เอามาเผาอีกเทีนึงนะครับผมเออคือสิเผาหลายเดียวสิเนาะอย่ามันสุกเทียเดียวทีเนาะเนาะเอาเผาไฟแล้วก็เอาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ้าววันที่นี่ก็เอามาใส่ไปโอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเออเทน้ำจิ้มลงไปจังหน่อยนะครับโอ้มื้อนี้ได้กินผู้เดียวสมใจอีหลีเนาะบ่บ่ได้บ่ได้แบ่งผู้ใดเลยครับผมเออผู้ใดมากก็บ่ได้แบ่งเลยขึ้นมากินทั้งเฮียนผู้เดียว